เย็บสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนนี้เรากลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะครับและตอนนี้เราอยู่ในเกม Kuma sushi bar นะฮะใน part ที่เท่าไหร่วะ <laughs> ใน part ที่ 5 แล้วนะฮะโอ้ยในวันนี้นะครับเราจะมาสานต่อในการทำซูชิของน้องหมีนั่นเองนะครับดูลูกค้าเต็มร้านเลยเว้ยซึ่งแน่นอนครับเราได้ทำการเก็บกวาดเช็ดถูไปที่เรียบร้อยแล้วเหลือตรงผนังตรงนั้นแหละที่ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะแล้วผมนี่โด่งดังแค่ไหนดูสิครับโอ้โห มีต่อคิวกันหน้าร้านด้วยเหรอให้ตายเถอะเอาเป็นว่าเรามาทำซูชิให้ลูกค้ากินกันแล้วกันนะฮะกดไปให้หมดเลย มาเดี๋ยว2โต๊ะนี้เราจัดการเองเข้ามาโอ้โหเมนูอะไรวะเนี่ยใช่แล้วครับเมื่อเมนูที่แล้วนั้นเราได้รู้จักแตงกวาซึ่งมันทำไงวะ <laughs> มันทำยังไงอ่ะมีอะไรสอนหรือเปล่าชิบหายละไม่มีอะไรสอนมันต้องคล้ายๆอันนี้แน่ๆเลยละฉันเข้าใจถูกไหมก็เป็นข้าวเนื้อสาหร่ายนะฮะก็เป็น ข้าว เนื้อสาหร่ายแตงกวามาถูกไหมมาวัดกันดีกว่าปั๊บโอ้โห เนี่ยอัจฉริยะด้านอาหารชัดๆเสิร์ฟไปขอบคุณครับแล้วนี่อะไรอีกวะ <laughs> ก็จะเป็นสาหร่าย2ข้าวแล้วก็เนื้อถูกไหมก็จะเป็นสาหร่าย2นะครับตามด้วย ข้าวแตงกวา ถูกไหม เอาเนื้อปลาโอเค <laughs> ไม่นะฉันทำผิดฉันขอโทษเอาว่าน้องหนูไปหั่นเอาเองแล้วกัน <laughs> นี่ก็จะเป็นสาหร่าย1ข้าวเนื้อแล้วก็แตงกวาถูกไหมสาหร่าย1ข้าวแล้วก็เนื้อ แล้วก็แตงกวาอันเน่ถูกต้องชัวร์ปั๊บ บอกเลยว่าเชฟนั้นมีการพัฒนาฝีมือใช่น้องชิบะกินอะไรดีครับวันนี้มาผมทำให้นะครับซูชิจากมือเชฟสุดยอดฝีมือแห่งมิชลิน <laughs> วันนี้จะเป็นข้าวแน่นอนเป็นข้าวแล้วก็ตามด้วยมีสาหร่ายตรงนี้เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม <laughs> สาหร่ายแล้วก็เนื้อปลาแซลมอนแล้วก็แตงกวาถูกต้องแหม่ นี่ไงไม่ผิดพลาดแน่นอนครับนี่เป็นข้าวสาหร่ายเนื้อแดงถูกต้องยังไงก็ต้องถูกปั๊บ กูทำผิด <laughs> ขอโทษ เรามีโอกาสแก้มือแล้วครับนี่ก็จะเป็น สาหร่าย ข้าว เนื้อปลาแตงกวาถูกต้องแน่นอนครับผม นี่อ้าวกูทำผิดอีกแล้ว <laughs> อะไรวะ รอบนี้ต้องไม่ผิดแน่นอนสาหร่ายสาหร่ายข้าวเนื้อปลาถูกต้องปั๊บนะฮะนี่ถูกต้องนะแล้วก็ตามมาด้วย สาหร่ายรอแป๊บหนึ่งนะสาหร่ายหมดแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวผมให้ลูกน้องไปวิ่งที่ตลาดแล้วเดียวฮะเอามาให้แล้วเพ่ขอบคุณมากขอบคุณมาก ต้องเพิ่มเงินเดือนให้เนี่ยเราอะฮะนี่ก็จะเป็นสาหร่าย2ข้าวแล้วก็ปลาเนื้อขาว ที่เรียกว่าปลาดอลลี่คุณผู้ชมเคยกินไหมฮะปลาดอลลี่อร่อยนะโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาใช้บริการร้านเราเนี่ยขอบคุณมากจริงๆฮะ อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมเก็บสัมภาระของลูกค้าโอ้โหโต๊ะกูเริ่มหมดแล้ว <laughs> กินงับ
อร่อยอร่อยมากเลยเอ้ยเอาอีกได้ไหมเนี่ยตังค์ฉันก็ไม่มีนะขอบคุณนะไปละ
<laughs> ใน quest ของเราวันนี้เราต้องซ่อม ห้องพักผ่อนนะครับแล้วก็อัปเกรดสูตรอาหารต่างๆนะครับแล้วก็ซื้อชุดใหม่ให้ staff อีกแล้วเนี่ย <laughs> มีชุดเก่าก็ใส่ไม่หมดเลยนะเนี่ยฮะต้องซื้อชุดใหม่อีกแล้วแล้วก็ทำซูชินะครับของซาชิมิเพิ่มขึ้นโอเค แล้วต้องหาออเดอร์ที่เป็นซาชิมิซาชิมิมันคืออะไรวะแล้วฉันจะหาชุดใหม่ที่ไหนมาให้แกล่ะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเอ้ยรับแรกเดี๋ยวเรามาอัปเกรดเจ้าสิ่งของตรงนี้ก่อนละกันนะครับสิ่งที่เราจะอัปเกรดนั้นนี่ฮะนี่คือการเตรียมวัตถุดิบนะครับจะใช้เวลาเตรียมได้น้อยขึ้นเจ้า 2-3 สิ่งนี้เราจะขายดิบอ้าวตังกูหมดและสิ่งสำคัญในวันนี้นะฮะเราจะมาซ่อมแซมห้องสตาฟกันใช่เพื่อที่พนักงานของเรานั้นจะได้มีที่อยู่ที่กินอย่างสุขสบายดูห้องดิคุณผู้ชมโคตรเละเลย <laughs> สิ่งสำคัญเลยพนักงานที่เข้ามาเนี่ยอาจจะต้องใช้ตู้เย็นไม่ดิต้องเป็นที่โต๊ะกินข้าวนี่ไงโต๊ะกินข้าวจัดไปตามมาด้วยตู้เย็นจัดไป บอกเลยวันนี้ผมซ่อมแซมห้องพนักงานแบบว่าเต็มที่แบบ full screen ไปเลย เอาดิ เรียบร้อยนี่ไงล่ะครับพนักงานเราได้มีที่นั่งพักผ่อนแล้ว <laughs> ด้วยพลังของการดูโฆษณายังไงล่ะ <laughs> แล้วก็ซ่อมนี่ที่พักผ่อนหย่อนใจเอาตู้เย็นกูมันไปเป็นงั้นอ่ะอ้าว <laughs> แล้วก็นี่อีกโต๊ะหนึ่งขออนุญาตนะดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยฮะโต๊ะของเราสามารถเวกกับข้าวได้เลยนะครับลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าพนักงานคนไหนนะหิวน้ำก็สามารถเดินเข้าไปกดน้ำที่ แผนกกดน้ำ <laughs> แผนกกดน้ำอะไรวะตู้กดน้ำนั่นเองนะจ๊ะตอนนี้เรามีอยู่17ของแบงค์นะฮะเราจะซ่อมอะไรเพิ่มดีเอานี่แล้วกันนะปาบ แล้วก็เหลืออีก7อ่ะอันนี้ซ่อมไว้ก่อนละกันเป็นยังไงล่ะครับภาพรวมของร้านเรา <laughs> ส่วนพนักงานดูดีใช่ไหมล่ะคุณผู้ชมเนี่ยอยากเข้ามาทำงานที่ร้านนี้หรือเปล่า <laughs> อย่าดีกว่านะเงอฉันไม่ได้งีบหลับนะมันเป็นการทำสมาธิแบบโบราณน่ะนายรู้จักหรือเปล่านะพลังของสติปัญญา เออตกลงใช่ฉันงีบหลับเอง <laughs> อะไรว่าอยู่ดีๆก็สารภาพฉันน่ะตื่นเต้นจังเลยที่ได้เป็นผู้ช่วยของคุณเนี่ยฉันนอนไม่หลับเลยล่ะเอานี่ผู้ช่วยใหม่เราเหรอฮะเนี่ยสุดยอดไปเลยนะนี่นายเป็นมือโปรจริงงั้นเหรอฮะแล้วนายสามารถจับมีดได้ไหม ถามแล้วกันนายเป็นมือโปรจริงหรือเปล่ามือโปรนั่นเหรอแน่นอนฉันน่ะเป็นสุดยอดแห่งมีดเลยล่ะนะ <laughs> รับรองได้เลยเชฟผมเอาอยู่นะ จัดมาได้เลย เอาว่ะเราได้ลูกน้องใหม่มาครับเรียบร้อยชื่อว่าโคโมรับมาเป็นผู้ช่วยเชฟนั่นเองครับตอนนี้เราก็มีพนักงานใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดกันดีกว่านะครับตอนแรกเหมือนว่าเราจะมี quest ในการซื้อชุดให้พนักงานถูกไหมนี่เอานี่ไม่ใช่นี่มันลูกค้า นี่เลยเจ้าโคโม ราคา200เอาไว้ก่อน <laughs> ถึงเวลาเรียกลูกค้าแล้วโคโมจัดไป เชิญครับคุณลูกค้าครับเชิญครับมาเรียกเข้ามาได้เลยฮะวันนี้เรามีซูชิใหม่ๆที่คุณลูกค้าอยากสนใจอย่างแน่นอน <laughs> เชิญครับกดลูกค้ามาหูลูกค้าเต็มร้านเลยสวัสดีครับมาผมจะทำเมนูให้นะอันไหนมันคือซาชิมินะคุณผมอยากรู้จริงๆเลยแซลมอนหั่นใช่ไหมคนที่จะกินแซลมอนผมจะเก็บคนที่กินแซลมอนไว้นะฮะนี่เลยน่าจะมีอยู่3คนเรามาทำซาชิมิกันดีกว่านะครับ เสิร์ฟไปเลยนะครับพี่ อร่อยแน่นอนครับรับประกันได้เลยถึงความอร่อยนี้ <laughs> ฮ่า อุ้ย เดี๋ยวมันสามารถกดเชฟข้างๆได้ด้วยเหรอว้าวเอาเป็นผู้ช่วยเชฟคือเขาสามารถช่วยหั่นได้อันนี้เพิ่งรู้เนี่ยขอบคุณที่มาอุดหนุนครับวอมขอบคุณครับเราพนักงานเราไปไหนหมดวะเนี่ยฮัลโหลมานั่งพัก <laughs> ไอ้ตายเธอขึ้นมา3อันถูกต้องฮะซาชิมิคือเจ้าปลาส้มนั่นเอง <laughs> เราต้องเก็บลูกค้าที่ต้องกินซาชิมิซึ่งไม่มีสักคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของผู้ช่วยเชฟกันดีกว่านะครับนี่โอ้โหทำรอเวลา3วินาทีสุดยอดคนนี้ผมทำเองแน่นอน easy ข้าวสาหร่ายแล้วก็เนื้อแดง ไม่ขนามือฉันอยู่แล้วนะฉันเป็นเชฟอันดับหนึ่ง <laughs> คนนี้ทำอะไรได้บ้างคนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเหรออีกรอบหนึ่งแล้วกัน บอกเลยว่าพนักงานเราโคตรเก่ง <laughs> มาอีกรอบเอ้าง่วงแล้วเหรอพี่ตื่นก่อน <laughs> ทำไมง่วงเร็วจังวะฮะเมื่อคืนไปทำอะไรมาไม่หลับไม่นอนนะพี่ เสิร์ฟไปเลยแล้วนี่อันนี้ถือว่าเป็นซาชิมิไหมฮะมันเป็นปลาดอลลี่นะครับเชิญครับเชิญครับแล้วก็ข้าวสาหร่ายแล้วก็เนื้อแดง โอ้นี่คนนี้ยากนิดนึงคนนี้ยากนิดนึงแต่ไม่ขนามือผมหรอกฮะก็จะเป็นสาหร่ายข้าวเนื้อแดงแตงกวาโอ้โห easy ปั๊บ ถูกออเดอร์ถูกเมนูอย่างแน่นอน ไหนเชฟจัดไป ทำโคตรเร็วขอบคุณมากฮะเมนูนี้เหรอก็จะเป็น ข้าวปลาส้ม <laughs> เรียกปลาส้ม <laughs> แล้วห่อด้วยสาหร่ายถูกต้องนี่เรียบร้อยครับขอบคุณที่เข้ามาใช้บริการกันนะครับผมอย่าลืมจ่ายตังค์กันด้วยนะฮะถ้าพี่ไม่จ่ายตังค์ผมจะไปกระชากคอเสื้อพี่ถึงหน้าบ้านเลย <laughs> อย่าลืมนะครับโอ้ยของนี่วางเกลื่อนระเกะระกาไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้เหมือนเราจะมีตังค์นะครับซื้อวัตถุดิบเพิ่มได้นะครับตาม quest ที่เราต้องทำนะนี่ไงที่เราต้องอัปเกรด250เลยอย่างนั้นเหรอมา มันต้องซื้อชุดอ่ะซึ่งมันซื้อชุดไม่ได้แล้วผมซื้อไปหมดแล้วอ่ะดินี่ไง200 บาทได้เลยเราจะเก็บตังค์นายเองนะเชิญครับเชิญครับมาเลยเลยฮะ เชิญครับ รัวๆครับมา ลูกค้าเต็มร้านหรือยังเต็มแล้วหยุดก่อนหยุดก่อนเยอะ <laughs> กดให้หมดครับพนักงานฝากด้วยนะฮะเดี๋ยวคนนี้ผมจัดการเองมาซาชิมิ คนเดียวจบเรียบร้อย quest ผ่าน มับก็ให้ขอบคุณครับ เท่านี้ฉันก็มี เงินที่จะไปซื้อชุดให้แกแล้วเจ้าโคโมเจ้าจงรับชุดใหม่ฉันไปซะนี่แน่เงินฉันหายไปเลยนะเห็นไหม <laughs> เป็นยังไงล่ะชุด นายนี่ดูหล่อเท่จริงๆเลยนะ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างฮะสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยนะครับถ้าสนุกชอบใจไงฝากกด Subscribe ไลค์แชร์กันให้ด้วยนะครับสำหรับการพัฒนาร้านของเราในวันนี้ก็ขอพักไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า